ลุ30ชันษาฉลองวัย เอกองค์ศิลปินไทยทะสร้างสรรค์ ขอพระองค์ทรงเบิกบานสรานนิรันดร์ เป็นมิ่งขวัญดวงหทัยไทยทวี ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อมคณะผู้บริหารและพนักงาน สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ รายการคุณพระช่วยนะครับ
ครับผมและที่สำคัญวันนี้เป็นเรื่องระดับโลกคุณเท่ง
อ๋อ
นะครับก็เรื่องของแอนิเมชันเป็นเรื่องรามเกียรติ์ที่หลายคนรู้จักกันดีจากในโขนใช่ไหม
อะไรครับ เกี่ยว
แต่ตอนนี้รามเกียรติ์คอมพิวเตอร์แล้ว
กับยักษ์อะไรนี่นะ
อ้าวพวกยักษ์พวกหนุมานเรื่องราวความเป็นไทยจากภูมิปัญญาคนไทยครับเรียกว่าไม่น้อยหน้าฮอลลีวูดอย่างแน่นอน
พูดจริงนะพูดจริงเนี่ย
พูดจริงดิ
จริงอ่ะ
นู่นมาแล้วเขียวมาแล้วนะนู่นมาแล้วครับ โอ้โห เอ้าคุณแท่งเร็ว มันจะเผือกวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอา เป็นไง
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยอะไรตัวเล็กเนี่ย
หนุมานหรือเผือกเจ้าเผือก
ตัวใหญ่เล็กยักษ์เลย
ยักษ์เหรอนักเขียวเขาเรียกนักเขียวตัวเขียวไง
อ๋อชื่อนักเขียว
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราค่อยกลับมาเคลียร์กันเรื่องยักษ์แต่ช่วงนี้ครับไปเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยจากการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามครับกับคุณพระเชี่ยวใครครับ
พี่ม้าอรนภาครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสาวแสนสวย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เชิญนั่งครับโอ้โห แหมวันนี้ต้องบอกว่า ผู้คุณพระพาเที่ยวเรานี่สวยนะ
ก็บอกสาวอัมพวาเนี่ยสวยที่สุดเลยนะจะบอกให้
โอ้
ใช่ใช่ใช่พี่ม้าก็อยู่ที่อำเภอ
นะครับผม
อยู่อำเภออัมพวาชั่วโมงเดียวถึง
ถึงเลย
ไม่ถึงด้วย45นาทีก็
นะฮะ รถส่วนตัว
ใช่แป๊บเดียวถึงเลย
ปึ๊บเดียว
ผมไป3 ชั่วโมง
อุ้ยแวะปั๊มเหรอ
เอ้ย
ยางแตก
เปลี่ยนยางนะชั่วโมงครึ่ง จริงที่อัมพวาเนี่ย พอเลยเข้าไปในคลองเนี่ยเขาเรียกว่าคลองบางลี่คลองเนี้ยก็จะเป็นคนที่มีสวนตาลเยอะมากนี่เราเห็นคุณป้าขึ้นตาลนะเก่งมากเลยเพื่อที่จะเอาน้ำตาลเนี่ยลงมาเคี่ยวเป็นน้ำตาล
ครับ ฮะ โอ้
พี่ม้าปีนต้นตาลได้ไหม
ปีนไม่ได้เพราะตอนนั้นยังเด็กเกินกว่าพอจะโตแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพกันหมด
แม่เสียดายถ้าวันนี้ปีนต้นตาลได้เราจะให้ปีนโชว์นะ
จะให้ปีนให้ดูบ้า
เหตุหนึ่งที่ประชากรของสมุทรสงครามน้อยเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุนี้ป่ะครับพี่ม้าครับ
ครับ
นี่ฮะทางรถไฟแล้วขาย
เขาเรียกอะไรนะฮะตลาด
ตลาดล่มหุบคือจริงๆตอนที่ไม่มีรถไฟเนี่ย
เขาจะค้าขายกัน
ก็จะค้าขายกันสุดฤทธิ์
ก็เรียกว่าอยู่ในรางเลยนะ
จริงคือมันอยู่ใกล้ตลาดด้วยไงคนก็เลยแบบว่าเอาของมาขายริมทางรถไฟอ่ะคือรู้ไหมว่าตอนที่ยังไม่มาเนี่ยมันจะมีล่มปิดมาหมดถึงจนถึงไอ้เนี่ย
ทึบเลยนะฮะเห็นบอกว่าทึบเลยนะ
จนถึงรางเลยอ่ะมาอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะซื้อขายได้เดินสบายใจพอมาเสร็จปั๊บพอรู้ว่ามันจะพูดเนี่ยทุกคนก็จะบรึบเนี่ยทุกอย่างก็จะเปิดบรึม
คล้ายๆกับเล่น
มายากล
เวฟอะ
เวฟออกขึ้น
ลมก็ รถไฟไปปั๊บก็
กลับมาใหม่
มันเหมือนพวกไฮดรอลิกนะคุณเท่ง เป็นสิ่งก่อสร้างหนึ่งมาเร็วแล้วก็สลายได้เร็วมาก
แต่อย่าลืมว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งว่าอยู่กันแบบ เอื้ออาทรแล้วก็บรรยากาศสดชื่นนะ
แต่ถ้าถามจริงๆเขาคงอยากให้รถไฟอย่าเพิ่งมานะคุณเท่งนะ
ใช่อะ
เดี๋ยวตังทอน อยู่ฝั่งโน้นแล้ว
ผมที่บอกว่าเที่ยวเมืองไทยเนี่ย มีรอยยิ้มกันทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตรอกทุกซอกทุกมุม
มันเยอะ นะ ครับนี่คือเสน่ห์
แวะดูสาวงามที่อัมพวา
ชิมส้มโอ
นี่มีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่างให้ดูนะครับ
นะ ชิมน้ำตาลชิมส้มโอ
วันดีคืนดีพี่ม้าจะปีนต้นตาลให้ดู ให้สมกับเป็นลูกน้ำเค็มขอบคุณครับพี่ม้าอรนภาขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณพระช่วยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรามเกียรติ์ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์
ครับ
งานแอนิเมชันนะครับฝีมือคนไทยเรื่อง
ยักษ์
ยักษ์โอ้โห ภูมิปัญญาคนไทยนะครับมันสมองคนไทยใช้เทคนิคระดับโลกในการสร้างรามเกียรติ์ให้ทั้งโลกได้ตะลึงกัน
อ๋อเอาละครับรามเกียรติ์ในยุคคอมพิวเตอร์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับวันนี้เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการแสดงนาฏศิลป์จากกระทรวงวัฒนธรรมและยังเป็นที่ปรึกษาภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยักษ์ครับครูไกรสุรัตน์จงดาครับสวัสดีครับ
ครับคุณไก่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นพิธีกรได้หายหน้าจ๋อมไปเลยนะครับผมนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าไปทำงานระดับโลกครับผม
อ้าวน่าสนใจ
คุณทศทองดี
สวัสดีครับพี่ทศ แหม
มันนานเนาะ กลับมานะจริง คดีที่บ้านหมดแล้วเหรอ
หยอกหยอกกันอ้าวก่อนอื่นต้องถามครูไก่นะฮะเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมันมีมากมายหลายรูปแบบนะครับอาจารย์
โอ้โห มีเยอะแยะเลยมีทั้งโลกนะครับรามเกียรติ์เกิดมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคนที่แต่งคนแรกที่ยกให้ท่านเลยคือฤาษีวาลมิกิมีชื่อเลยว่าฤาษีวาลมิกิได้รับบัญชาจากพระพรหมให้แต่งเรื่องรามเกียรติ์รามเกียรติ์เนี่ยเป็นเชิงประวัติศาสตร์ด้วยเป็นเชิงมุขปาฐะด้วย
ครับ
นะแต่โครงร่างหลักของมันเนี่ยคือทศกัณฐ์ลักเอานางสีดามเหสีพระรามไปพระรามก็ตามมาแย่งชิงโดยมีพวกลิงเป็นตัวช่วยทำสงครามยาวนานจนเป็นเรียกว่าเป็นมหากาพย์แล้ว 2,000 ปีมาเนี่ยเล่าก็ไม่เหมือนกันเลย
ครับ อ๋อ ครับ อืม
แต่ละภูมิภาคเล่าเหมือนกันบทพระราชนิพนธ์
ครับ
ของพระมหากษัตริย์พระองค์ก็ไม่เหมือนกันอีกไปเล่นเป็นการแสดงต่างๆก็ไม่เหมือนกันอีกเล่น
อืม
ครับ
โขนเล่นละครเล่นหนังตะลุงหนังใหญ่หนังสดเล่นลิเกเล่นหมอลำพ่อแม่เล่าให้ฟังเล่าแบบอีสานก็ไม่ต่างกันเหนือก็
อื ม
ครับ
ต่างกันเหนือก็เรียกอย่างนึงมันเป็นล้านๆรูปแบบแล้วกี่ประเทศนะฮะที่รู้
ครับครับ
ดังแม้กระทั่งหนุมานต้องออกจากรามเกียรติ์
อืม
มาเจอกับพวกเจ็ดยอดมนุษย์
ไปไหนอะ
เออ
มันเป็นนี่เป็นตีความนะที่เราดู
ไง
หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์สมัยก่อนนะอันนี้ก็เป็นการตีความอาย
เราก็ไม่น่าเชื่อว่าทำไมหนุมานไปแปลงร่างมันตัวใหญ่ๆขนาดเขาได้นะ
แล้วตั้ง 2,000 ปีมาแล้วเนี่ย
เยอะมาก
มาเยอะมาก
เยอะมาก
เออ
แปลว่าอะไรแปลว่าวัฒนธรรมนี้เป็นดินน้ำมัน
ใช่
อือฮึ
แล้วแต่ท่านจะปั้นดินน้ำมันก้อนเดิมของเราคือรามเกียรติ์และรามายณะนั้น
ภาพยนตร์
อือฮึ
มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งในปี 2555 นี้
อืม
ในหนังยักษ์ครับ
อืม
ครับคุณท็อ
อืมนี่ในมุมรามเกียรติ์นะ
ครับผม
ตและในรามเกียรติ์ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์
เออ
แอนิเมชันนะถอดเข้ามาไหมแบบอย่างนั้นไหมหรือยังไง
คือต้องพูดก่อนว่าตัวแอนิเมชันเองเป็นฝีมือสุดยอดนะครับแนวคิดของคุณประภาส
อืม
Workpoint และคุณ X กับทีมงานเขาที่สร้างมา 6 ปีกว่าจะมาในรูปแบบนี้ต้องแสดงความทึ่ง
อือฮึ ครับ
ที่กล้าสร้างแอนิเมชันระดับนี้เมื่อถามคนอื่นที่เกี่ยวข้องในวงการที่ทำงานกับ
อือฮึ
Pixar ทำงานกับบริษัทต่างๆเขาบอกว่าอันนี้แอนิเมชันชั้นหนึ่งของโลกอันนี้ดีมากๆเลย
อือหือนี่แหละครับฝีมือคนไทยนะฮะ
ครับ
ความเหมือนของในรามเกียรติ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีอะไรที่ถอดจากรามเกียรติ์ตัวจริงๆไปครับ
หนังเรื่องยักษ์นะครับได้ย่อเรื่องยิ่งใหญ่อลังการ
อืมอืม
ที่เป็นตำนานมาเป็นเรื่องปัจจุบันมาเป็นเรื่องเล็ก
อืม
ด้วยบทพูด
อือฮึ
และด้วยแอนิเมชันด้วย
อ
อื
เพราะ
ืม
มเดี๋ยว
คนไม่ต้องรู้เรื่องรามเกียรติ์เลย แต่แค่ดูแอนิเมชันและการละเล่นของแต่ละตัวละคร มันเป็นบันเทิงชั้นหนึ่งเลยสนุก
อืม นะ
สนุกจริงๆ
ครับที่ผมพอทราบมานะฮะสองตัวซึ่งเกิดเรื่องราวความรักก็คือทศกัณฐ์และก็หนุมาน ซึ่งมีตรงนี้รามเกียรติ์ก็มีและในหนังยักษ์ก็มีใช่ไหมฮะทศกัณฐ์เนี่ยในหนังก็คือนักเขียว
นะ มี นะเขียว
ใช่
ใช่ไหมครับส่วนหนุมานก็คือเผือก
หนุมานมีหน้าที่
อืม
เป็นลูกจ้างของพระราม
ครับ
เขารู้ว่าจะต้องทำร้ายหรือทำไม่ดีกับทศกัณฐ์นี้ แต่ในเรื่องเกิดเป็นเพื่อน
อืม เออ
อืม
ทำยังไง
ใช่
เออ
ความเป็นเพื่อนกับหน้าที่อันนี้เรื่องท้าใหญ่ในหนังอันนี้น่าสนมากเป็นเรื่องที่น่าลุ้น
ใช่
พอฟังแล้วก็เหมือนที่ท่านอาจารย์แล้วก็คุณทอดบอกนะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำเสนอไปทิศทางใด
ใช่
น่าติดตามครับว่าเรื่องราวนั้นจะลงเอยอย่างไรนะฮะ
แล้ว ภาพยนตร์เรื่องยักษ์แอนิเมชันเนี่ยยักษ์เขียวเดี๋ยวนักเขียว
นัก
หรือ
ฮะ
เขียว
หนุมานหรือ
ฮะ
นักเผือก
ตัวละครแต่ละตัวที่ถอดไปจากหัวโขนเนี่ยมีความแตกต่างมีความเหมือนกันไหมครับ
มีโดยเอาคนเขียนเนี่ยจะมีการดึงเอาแนวความคิดออกจากหัวโขนนี่แหละแต่มาทำให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นสื่อนำสื่อต่อประชาชนหรือสังคมรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นฮะ
ครับ แต่มีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์เลย
ของตัวนั้นๆอยู่ใช่ไหมฮะ
สัญลักษณ์เลยมีสัญลักษณ์ดูปุ๊บเนี่ยเห็นรู้เลย
อืม
ไปดู
ไปดูเลยฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูครับตัวละครนักเขียวหรือยักษ์นะฮะกุมกัน
อ่า
หนุมานใครก็แล้วแต่ในตัวละครเนี่ย
อืม
ครับ
ดูที่ว่าถอดตรงไหนของความเป็นจริงไปอยู่ในการ์ตูนแอนิเมชันบ้างเชิญครับ
อ้าวมาครับ
ครับผม
ไม่แต่ต้องบอกนะฮะว่า
ครับผม
กว่าจะทำเป็นภาพยนตร์มาได้เนี่ยใช้เวลานานถึง6 ปี
โอ้โห
ปี
ผู้สร้าง
ใช่
และผู้เสนอไอเดียนะครับ
ครับผม
ต้องมาศึกษาหัวโขน
ใช่
ยักษ์ลิงแต่ละตัวแต่ละตัวเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
เอา
เอายักษ์กับลิงมาจริงๆเลยแล้วมาดูว่า
ครับผม
มา
ข้อที่เหมือนข้อที่แตกต่าง
อืม
ในเมื่อมาเป็นแนวนี้จะเหมือนกันไหม
ครับผม
อ้าวมาเลยครับขอเชิญยักษ์กับหนุมานครับ พบกับกายกับหนุมาน
มา
มาแล้วครับเจอกัน
มาแล้ว
เราจะ
แล้วนะ
เจอกันแล้ว
มาคุยกัน
เอาแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้ว
ว่าเฮ้ย
ไม่ยอม
เอาเฮ้ย
อึ๊บ
เฮ้ย
เจอกันไม่ได้คู่นี้อ่ะจริง
ไม่ได้
บอกเลยเอ้ยไม่เอาวันนี้จะมาคุยเรื่องหนัง เอ้ยเฮ้ย
เอาปั๊บ
เอาดูสิไม่ยอมพอแล้วพอแล้วนะ ใจเย็นนะ
เอาเอา
เราก็ภาษาเดียวกันนะใจเย็นเอาเหตุและผลคุยกันอ้ายตายแล้วดูดิ
เอาแล้วเอา
อันตรายเฮ้ยอย่า
แล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
พอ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 
เอา
เอา
อึ๊บอึ๊บ
พอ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 นะพอพอขอร้อง
เอาไปเบรก
เออ
ขอร้องขอร้องเดี๋ยว โอ้ย ถูกใช้จะตีหลังนี่ ใจเย็นพอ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 
เอาพอแยกกันนะ
เอาแยก
ต้องเชื่อผมนะครับผมกรรมการไอ้บ้านะ
เอาปรบ โอ้ย ไม่ใช่มวย
เรื่องราวของรามเกียรติ์คอมพิวเตอร์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้ามาเรียนรู้กันว่า ศิลปะความเป็นไทยจะถูกส่งผ่านไปในรามเกียรติ์คอมพิวเตอร์อย่างไร สัปดาห์หน้ามาเรียนรู้กันครับ